ช่วงเช้าของวันที่ 9 สิงหาคม 2563 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เวลา 9:19 น.นะครับพอดีพี่นายกสมชายลินจงเจ้าของสายพันธุ์ทุเรียนทองลินจงนะครับ วันนี้ได้มา ที่จังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ต้นกล้าสายพันธุ์ทุเรียนทองลินจงนะครับ มาให้ ที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ที่จังหวัดน่านก็มีการปลูกทุเรียนสายพันธุ์ทองลินจงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ขยายสายพันธุ์ทองลินจงที่จังหวัดน่านและทำตลาดทองลินจงที่จังหวัดน่านนะครับ ก็จะมีจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้ทางสายภาคเหนือนะครับ ก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับสายพันธุ์ทองลินจงนะครับ โซนภาคเหนือนะครับ
ว่ามาซื้อ ม้วนนี้ไงมาปิดตรงนี้
อ๋อครับผม ปิดกันลมตียอดนะครับ
ตัวพัดลมมัน
ตกลงได้แวะซื้อที่ไหนได้ครับ โกบอน
โกบอลใช่ไหมโกบอลอะไรนี่
พิษณุโลกหรือเปล่าครับ
ไม่รู้หรอก
อ๋อ
วิ่งแล้วเราก็วิ่งเร็วไม่ได้ก็มองหาตลอดทางไงแล้วไม่เจอ
ครับ
เจอโกบอลเลยเข้าไป ม้วน
ทุเรียนสายพันธุ์ทองรินจงนะครับ มาจากจันทบุรีนะครับ แล้วเจ้าของสายพันธุ์นะครับ ท่านนายกสมชายเอามาส่งให้เองเลยนะครับวันนี้ เพื่อทำการขยายพื้นที่การปลูกที่จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอลับแลนะครับ ก็ขยายกันต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ขยายทำตลาดพื้นที่จังหวัดโซนภาคเหนือด้วยครับ
ใบไปเลย
ใบสวยครับ นี่นะครับคือทุเรียนสายพันธุ์ทองลินจงนะครับ ก็เจ้าของสายพันธุ์ มาเองนะครับ วันนี้ ท่านนายกสมชายลินจงมาส่งให้ถึงจังหวัดน่านนะครับ มาจากจันทบุรีนะครับ โจเอาวางไว้โซนนี้โจทองลินจงเราวางไว้โซนนี้
มีหมอนต้น
นี่นะครับเทียบ กับความสูงของก้าทุเรียนสายพันธุ์ทองลินจงที่มา จังหวัดน่านนะครับ ตรงนี้ปางชมพูวิวนะครับ ตำบลอ่ายนารายณ์นะครับ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านโจ้สูงความสูงโจ้เท่าไหร่170นะครับนี่คือก้าทุเรียนสายพันธุ์ทองลินจงที่ท่านนายกสมชายลินจงมาส่งให้ที่จังหวัดน่านนะครับ